ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลักธรรมในวันนี้เสนอคำว่าอย่าทำ จงอย่าทำกรรมอันใดใจหยาบช้า ถ้าหากทำเพื่อเอาหน้ามีค่าไหม จะสอพอหรือตอแหลเพื่ออะไร เอาเปรียบใครไม่ควรทำดังนี้แล คนที่เป็นคนโดยสมบูรณ์นั้น จะทำการใด ที่จะต้องทำให้มันจริงใจไม่เสแสร้งแกล้งทำ โดยไม่มีข้อแม้หรือมีเลสไนแฝงไว้ เพราะถ้าในเมื่อเราคิดที่จะทำดีแล้ว ทำไมไม่ทำให้มันสุดๆไปเลยล่ะ จะมีข้อแม้หรือมีเลสไนไปทำไม เพราะทุกๆกรรมมันต้องมีผลตามมาในสักวันหนึ่งแน่นอน จะช้าหรือเร็วเท่านั้นเอง จงอย่า ไปเป็นเช่นคนทำบุญและหวังผล ยกตัวอย่างเช่นวันนี้เราปลูกต้นทุเรียนแล้วเราอยากจะรับผลเลยนั้นมันเป็นไปได้ยังไงมันเป็นไปไม่ได้หรอก มันต้องรอเวลา แห่งการเติบโตของต้นทุเรียนจนผลิดอกออกผล ออกมาให้เราได้เก็บเกี่ยวได้ เช่นเดียวกันการทำดีของเราจะให้ได้รับผลดีเลยนั้นมันเป็นไปไม่ได้หรอก เพราะฉะนั้นแล้วคนที่ทำดี แบบความจริงใจนั้นจะไม่หวังผลตอบแทน เพราะถ้ายิ่งเราหวังผลตอบแทนแห่งบุญนั้นที่ทำไปแล้วนั้นมันจะกลายเป็นจิตใจของเราไม่บริสุทธิ์ไปเสียแล้ว มันจะเต็มไปด้วยกิเลสตัณหาราคะ มันจะเกิดขึ้นในจิตใจของเรา ก่อกรรมดีแล้วสร้างบุญแล้ว เมื่อก่อกรรมดีเสร็จสร้างบุญเสร็จก็ต้องปล่อยวางลงนะ มันจะเบาสบายกว่ากันเยอะ ไม่ต้องไปแบกไปหามไว้ จงจำไว้ว่า เราก่อกรรมดีไว้แล้ว จะต้องได้รับผลกรรมดีนั้นตอบแทนคืนเสมอไม่มีวันผิดพลาด ใครทำดีเพื่อเอาหน้าบ้าไปแล้ว ไม่มีแนวทางชัดเจนเป็นแบบอย่าง ชีวิตนี้ไร้ทางพบแสงสว่าง มันแตกต่างคนทำจริงโดยสิ้นเชิง บุญนั้น บุญนั้นมีกิเลสเพิ่มเติมเกินมาด้วย หากจิตป่วยไม่มีทางช่วยสร้างเสริม การทำดีก็ดูเหมือนขาดขาดเกินเกิน อย่าทำเพลินเลียแข้งเลียขาเพื่อเอาใจ การทำดีไม่จำเป็นต้องมีใครเห็น ถ้าทำบุญไม่ผูกเวรเป็นใช้ได้ ทำมากน้อยทำไปเถอะไม่ต้องอาย ทำต่อไปเพราะเราไม่ได้ขอใครกิน ทำแบบฟินกันไปเลย อย่าเฉยอยู่ รักษาใจจงเฝ้าดูอย่าสูญสิ้น อย่าสอพอหรือประจบมุ่งโกงกิน คนทำดีต้องไม่สิ้นศรัทธาใจ ใครจะมองเรายังไงอย่าไปสน เพราะทุกกรรมมันมีผลจงจำไว้ ผลประโยชน์มันไม่เข้าใครออกใคร เพียงตั้งใจไม่ทำชั่วไม่กลัวกรรม เพราะความดีนั้นมีพลานุภาพ จะสามารถเปลี่ยนชะตาถ้ามุ่งมั่น หากตั้งใจไม่เอาเปรียบซึ่งกันและกัน ผลของกรรมมันไม่มีจะดีเอง มันจะเป็นไปตามหลักของเหตุผล ก่อกรรมไว้จะเป็นผลมาให้เห็น ไม่มีพลาดอย่าประมาทไปสร้างเวร ไม่เป็นทุกข์หยุดได้ทัน ดังนี้แล ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ทุกๆท่านเทอญเจริญพร